ไป
คุณเดี๋ยวคุณเข้าบ้านก่อนเลยนะ เดี๋ยวฉันตามไป
โอเค
ลูก
แม่ แม่มาทำไม
แม่ทำน้ำพริกกุ้งผักกาดดอง แล้วก็ผลไม้มาฝากลูกของโปรดของลูกทั้งนั้นเลย
ไม่เอา ตรงนี้ในเมืองนะแม่หาซื้อที่ไหนก็ซื้อได้
แต่ว่ารสชาติมันไม่เหมือนกัน อันเนี้ยรสชาติที่ลูกชอบนะลูก เนี่ย
หนูไม่เอา แฟนหนูมาเห็นเข้าหนูอายเขาแม่
งั้นก็งั้นก็เอาผลไม้ไว้กินก็ได้นะหนูนะ
แม่รีบกลับไปเถอะ
ดา นี่ใครเหรอ
คือ เออเออเป็นน้าข้างบ้าน แม่เขาฝากของมาให้เขา
อืม
เป็นน้ำพริกกุ้งกับผักกาดดอง มีผลไม้ด้วย
น้ำพริกกุ้งที่ทำเองจากบ้านใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ผมชอบกินมากเลยนะครับ
อ๋อถ้าชอบก็เอาไว้กินนะคุณ เอาเอาเอาผลไม้ไปกินด้วยคุณเนี่ยอะ
งั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับคุณน้า
ครับครับ
เออคุณช่วยไปเปิดประตูบ้านให้ผมหน่อยนะ เดี๋ยวผมตามไป คุณน้าครับ คุณน้าครับ นี่เป็นโบนัสของดาที่เก็บไว้ที่ผม ตั้งใจจะส่งไปให้แม่ คุณน้ามาพอดี งั้น ผมฝากเงินนี้ไปให้แม่ดาด้วยนะครับ
อ๋อได้ได้งั้นเดี๋ยวนะจะเอาไปให้เขานะ
ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับผม
คุณ อากาศข้างนอกมันร้อนเนาะ
อืม ร้อนมาก
อากาศร้อนแบบนี้ เรียกแม่เข้ามานั่งในบ้านก่อนไหม
คุณรู้ความจริงหมดแล้วเหรอ แต่แม่ฉันเป็นคนบ้านนอกนะ
เป็นคนบ้านนอกแล้วไง เป็นคนบ้านนอกแล้วคุณก็ไม่ยอมรับแม่คุณแล้วเหรอ เป็นคนบ้านนอกมันน่าอายตรงไหน ทำไมคุณไม่แนะนำให้ผมรู้จัก แม่คุณเลี้ยงคุณตั้งแต่เล็กจนโต ต้องทนลำบากขนาดไหนคุณก็รู้ แต่คุณกลับไม่กล้าพูดความจริงกับผม ดา คุณฟังไว้นะ ลูกทุกคนควรรู้จักตอบแทนบุญคุณ และกตัญญูต่อพ่อแม่ในยามที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ดีกว่ามานั่งเสียใจในวันที่สายเกินไป เราสองคนก็จะแต่งงานกันแล้ว ผมหวังว่าผมเลือกคนไม่ผิด
คุณ ฉันขอโทษ
ไป เราไปรับแม่กันเถอะ
แม่คะ เรากลับบ้านกันเถอะ
ไป เรากลับบ้านกันแม่